สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ครับพามาชมดอกดูผม หรือว่าหมากเชอร์รี่ครับผม นี่ครับ ดอกของเพิ่นนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังออกดอกครับ มาระบายเห็นว่า 80-90% ครับผม นี่ครับ กลิ่นเพิ่นก็จะหอมหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ดอกเพิ่นครับ ชัดๆ ครับผม ในเขตภาคเหนือเนาะครับเนาะ โมชาบชะอันครับ นี่ครับผม อ้าว มันเป็นดอกผักติ้วบ้านเฮาเนาะครับเนาะ <laughs> ดูดีวันครับ หรือว่าภาษาอันนั้นเพิ่นก็ว่าเชอร์รี่ครับผม นี่ครับ งามๆ เลยครับผม นี่ก็หน้าที่คือเลาะเบิ่งสายยางรั่วครับผม
ไอ้พันธุ์หวานนี่กันเนี่ยของเฮาสวนที่เฮาต่อแล้วมาเนี่ย
ครับ งานมื้อนี้ครับ ต่อสายยางครับผม หม่องมันรั่วครับผม นี่นะครับ ก็จะมีข้อต่อนะครับผม ข้อต่อลักษณะนี้ครับ ตัดแล้วก็ซุบครับ มันใกล้ๆ อันนี้ครับ ก็ตัดนี่ก็ได้ครับผม ตัดนี่ออกแล้วก็เอาตัวนี้มาต่อนี่เลยครับ มันจะประหยัดข้อต่อนะครับ มาเฮ็ดกับบาลาใบเพิ่นครับนี่ ไอ้เพิ่นไปทางพุ้นแล้ว แล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับผม นี่ครับ มาเปิดเอาครับ มาเปิดปลายก๊อกเอาครับผม นี่ครับ มันจะมีน้ำเสียนะครับ เปิดช่วงหน้าให้น้ำนะครับ นี่ครับ ต้องให้มันใสครับผม แล้วก็ปิดไว้ครับ นี่ครับ น้ำดำก็จะมีน้ำยา แล้วก็ของเสียที่ว่าค้างท่อนะครับ ก็มาเปิดออกให้มันใสครับ แล้วก็ปิดไว้ที่เก่า นี่นะครับ ชีวิตแรงงานครับในอิสราเอลครับผม ก็พอสู้ได้อยู่ครับ ไผสิมาก็มานะครับเด้อ ก็พอได้เงินอยู่ครับ นี่นะครับผม แมกกาลีน่าครับ พันธุ์หวานครับ ดอกเพิ่นก็จะเป็นสีชมพูนะครับเนาะ นี่ครับ
คันนี้เก็บสุดท้ายล่าสุดแล้ว
งามเหมือนกันครับ
เก็บล่าสุดเลยนี่ เก็บเดือน ประมาณเดือนสิงหานี่ ที่โตไปเก็บกับเฮาน่ะ ที่โต
นี่ครับ หอมๆ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์แล้วครับเนาะ มาเฮ็ดงานกับบาลาไบเพิ่นครับ แมกกาลีน่าครับ งามๆ ครับ ดอก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงออกดอกนะครับเนาะ ก็สิเบิ่งสวยงามนะครับ เชอรี่นี่ครับ บาลาไบเพิ่นครับ บาลาไบหนุ่ยครับ <laughs> นี่นะครับ เพิ่นก็มารับจ็อบนำหัวหน้าเพิ่นครับ บาลาไบ เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวครับ <laughs> งานก็บักหลายว่าซั่น
ต้นนี้ยังไม่ได้ตัดมันเป็นสิมันออกหลายๆก็บ่ดีตัดทิ้งล้นนี่
นี่ครับตัดทิ่มบ่ต้องเสียดายแม่นบ่ครับ
บ่ต้องไปเสียดายพุ่น
<laughs>
เชอรี่ อันนี้เลปปิ้น
นี่
พันธุ์เลปปิ้น
นี่มีหลายพันธุ์ครับผม
ข้างล่างนี่จะเป็นบิ้งนี่บิ้ง
นี่บิ้ง
ถ้านี่จะหวานนี่ดำนี่จะดำอันนี้จะพันธุ์สีแดง สีขาวจะอยู่พุ่นนี่ อันนี้บิ้งเนี่ยบิ้งเลย